นี่พี่น้องเห็ดปวกจิกบ้านเฮาคักๆเด้อจ้าเด้อนี่เด้อนี่ นี่เห็นบ่ แกงรสชาติเดียวกันเลยจ้าหอม พู้นน่ะพี่น้องจ้า พู้นน่ะจ้า หอมๆจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า อึบ พู้นน่ะเพิ่นสิเกิดเป็นเงา เพิ่นสิเกิดเป็นเงาเป็นกอค่ะ พุ่นสวยๆงามๆจ้า พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ พุ่นน่ะจ้าพี่น้องอ่อนซ้อนบ่จ้าพี่น้องจ้า มาเด้อเก็บเห็ดนำกันจ้า มาแล้วมาแล้ว แม่เลื่อนพาไปพามาเก็บเห็ดจ้า เพิ่นกะเข้ามาหน้าหนาวเข้ามาแล้วเพิ่นกะดอกกรอบๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องขากรอบๆเลยจ้า เห็นบ่งามๆขากรอบๆเลย เนี่ยเบิ่งขาเพิ่นเบิ่งดอกเพิ่นจ้า นะจ้า พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้า พี่น้องคะ อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะงามคักเลย พุ่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดงามๆจ้าเห็ดงามๆจ้า อ่อนซ้อนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนจ้าพี่น้องจ้า มาเก็บนำกันเด้อจ้า